นะครับ ลูกค้าก็เอางานมาลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุอะไรนะ
หินสังเคราะห์
เป็นหินสังเคราะห์นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะกัดได้ไหม อันนี้เราปรับรอบสูงสุดเนาะ
ใช่พี่
อ่า พิเศษกว่าตัวนี้นะครับ ตัวที่เราคุยกันก็คือตัวนี้มัน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับผม รอบมันจะดีกว่านะครับ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวลองดู ลองเดินเข้ามาดูครับ ตอนนี้เราลงไปลึกเท่าไหร่นะ อ่า ลองญี่ปุ่นด้วย
แต่มันไม่ใส เออไม่ใส
มันเป็นพลาสติกใช่ไหมไอหินสังเคราะห์เนี่ย
ใช่ค่ะมันเป็นส่วนผสมของอะคริลิก
อ๋อ โอเค โอเค กัดได้อยู่ รอบไม่ต้องถึงสูงมากครับ
ซึ่งหินไม่ได้อยู่แล้วพี่เนาะ
หินหินมันต้องใช้ดอกอีกประเภทหนึ่ง
แต่
แล้วก็รอบสูง
เดี๋ยวนี้กินกินอะไรพี่ก็ให้ดูนี่ก่อนใช่ไหมวิธีการ กินหินเทียม
อันนี้เราก็ดูใช่ ดูว่ามันกินได้ไหม แตกไหม อ่า ใช้รอบสูงสุดขนาดนี้มันได้ไหม
อ๋อ test ก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่